สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ผมก็เข้าสู่วันพฤหัสแล้ว เพราะว่า คืนวันพุธนั่นแหละ แต่มันบ้านเราก็คือวันพฤหัสแล้วนะครับผมนะก็อ่ะโอเคครับ ก็เป็นเกมรอบที่ 3 นะครับผม CarabaoCup ก็คือ รอบนะขอไปรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็เชลซีก็เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ 1-0 นะครับเฉือน ไปด้วยลูกยิงจากคนในภาพเลยครับนิโคลาแจ็กสันนาทีที่ 50 นะครับผมก็ ลูกนี้ต้องชื่นชมการจ่ายของโคพาลเมอร์นะครับวันนี้ลงเป็นตัวจริงนะโอ้โหจ่ายดีมากเลยแบบ คือ ได้เทคนิคจากตอนที่เขาเล่นในแมนซิตี้เลยครับคือจ่ายไอ้รูปแบบเนี้ยถ้าเป็นนักเตะเชลซีเดิมเลยนะแบบไม่ได้ย้ายมาจากทีมอย่างแมนซิตี้อะไรที่แบบมีทักษะอะไรเงี้ยผมว่าไม่น่าจ่ายลูกอย่างนี้ได้แต่ลูกเนี้ย โคพาลเมอร์จ่ายแล้วน้ำหนักแบบ พอดิบพอดีไม่แรงไม่เบาจนเกินไปให้นิโคลาแจ็กสันยิงได้เลยจังหวะแรก แล้วก็เจ้าตัวก็ยิงเรียดเข้าเสาแรกซ้ายมือตัวเองเข้าไปนะครับผมเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเชลซีบุกจาก ซ้ายไปขวานะครับ การถ่ายทอดสดโอ้โหวันนี้ก็ คือผมก็ดูติดๆขัดนะบางทีอาจจะไม่ได้แบบว่าทันเกมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าที่เท่าที่ผมดูในการถ่ายทอดสดก็แบบอาจจะมีกระตุกบ้างอะไรบ้างนะครับผมบางทีอาจจะ บางทีหันไปอีกทีคือแบบมันยังค้างๆอยู่แบบมันก็มารันกลับมาอีกรอบนึงอะไรมันก็เหตุการณ์มันก็เดินหน้าไปแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ทันเป็นบางจังหวะนะครับผมก็ขออภัยแล้วกันแต่ว่า ครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเชลซีเล่นดีแค่10นาทีเท่านั้นนะครับเล่นดีแค่10นาที พยายามกดใส่ไบรตันนะครับผมไล่บอลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่า ได้แค่นั้นนะครับ แล้วไบรตันก็คุมเกมทั้งหมด ถ้าให้อธิบายนะครับ ในส่วนของรูปเกมที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกเอาครึ่งแรกก่อนครับครึ่งหลังเนี่ยเชลซีดีขึ้นนะแต่ผมพูดแบบนี้แล้วกันนะ spoil ไว้แค่นี้นะก็ครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นปุ๊บเนี่ยเชลซี เดินหน้าบุกใส่เลยตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะคือ ด้วยแบบ passion ด้วยแบบความมุ่งมั่นต้องใช้คำนี้เพราะความมุ่งมั่นแต่ว่า มันก็เหมือนเดิมครับก็คือยังมุ่งมั่นที่มันมากเกินไป ยังผิดพลาดยังอะไรต่ออะไรยังมีหลายอย่างที่ควรจะปรับกันอีกเยอะนะครับแบบ แล้ววันนี้คนที่โชคดีที่สุดในสนามผมบอกเลยนะ เลสลี่อุโกชุกวูนะครับวันนี้เล่นไม่ค่อยดีเลยนะครึ่งหลังไม่ค่อยมีบทบาทแต่ครึ่งแรกเนี่ย มีบทบาทในเรื่องแบบ จ่ายบอลเสีย แล้วก็เสียบอลง่ายอะไรประมาณนี้ครองบอลแล้วเป็นเป้าให้กับทางนักเตะไบรตันเนี่ยไล่บีบใส่ครับ วันนี้เขายืนตรงกลางคู่กับไกเซโดนะวันนี้นะครับผมสำหรับเนสลี่อุโกชุกูนะครับ คือโคพาลเมอร์เป็นตัวทำเกมเลยนะเอียนแมสเซนเล่น ปีกขวามูดิกปีกซ้ายนะครับผมแล้วก็แจ็คสันหน้าเป้านะวันนี้ก็ วันนี้แบบแปลกๆอยู่2คนก็คือเอียนแมสเซนไปเล่นปีกขวาส่วนมาร์คคูคูเรย่าเล่นแบ็คขวาครึ่งแรกเล่นอาจจะยังไม่มีผลงานแต่ครึ่งหลังเล่นดีมากครับสำหรับมาร์คคูคูเรย่านะครึ่งหลังนะคือเล่นดีในแง่มุมเกมรับ กับการพอได้บอลแล้วจ่ายขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่ จ่ายบอลให้ทีมได้เปรียบประมาณนี้แต่ว่าในส่วนอื่นก็ไม่ได้แบบโดดเด่นหรืออะไรที่มันเด่นชัดชูขึ้นมานะครับผมเพราะว่าขนาด WhoScored เขาให้ดาวเลยให้เรตติ้ง 7.7 เลยสำหรับมาร์คคูคูเรย่าคือเหมือน man of the match ไปเลยนะครับแต่ผมบอกตรงนี้ว่าที่นั่งดูตลอด 90 นาทีอาจจะไม่ได้ทันเกือบทุกไม่ได้ทันทุกจังหวะก็ตามนะครับ แต่ว่ามาร์คคูคูเรย่าในครึ่งแรกไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่ครับน้อย นะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยมีบทบาทจริงๆก็คือแบบเรื่องเกมรับหรือว่า ไอ้เรื่องที่แบบคอยไปแย่งบอลหรือเข้าไปบีบ press นักเตะไบรตันอะไรประมาณนี้นะครับที่โดดเด่นตรงนั้นนะครับผมที่ไปไล่บอลอะไรต่างๆจ่ายบอลเพื่อนคือ ไปพัวพันกับนักเตะไบรตันเวลาเขาขึ้นเกมทางซ้ายอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าทำหน้าที่โอเคอ่ะไม่ใช่ว่าแบบโอ้ดีเลิศอะไรไม่ใช่ คือโอเคมันดูดีกว่า คนอื่นๆในแผงอ่ะ นะครับผมเพราะว่า คนอื่นๆเนี่ยมันก็ อาจจะ มีผิดพลาดกันบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้คนที่ผิดพลาดน้อยน้อยหน่อยก็คือคูเรย่าแหละวันนี้นะครับที่ไม่ได้แบบผิดพลาดอะไรขนาดนั้นนะครับวันนี้เนี่ยครึ่งแรกเนี่ยโรเบิร์ตซานเชสแบบเหวอมากนะครับ เปิด ไปจ่ายบอลให้เจาเปโดเฉยเลยอ่ะมีจังหวะหนึ่งอ่ะแล้วก็ แล้วเจาเปโดเขาชิปข้ามตัวโรเบิร์ตซานเชสไปตกหลังคา ไปตก หลังคาตะข่ายข้างบนอ่ะนะครับผม คือไปจ่ายบอลให้เฉยเลยและมีอยู่ลูกนึงจ่ายให้ไกเซโดนะครับแล้วไกเซโดโวยเลยทำไมไม่ได้ฟาวล์นะครับ จ่ายให้ไกเซโดปุ๊บแล้วล้มลงไปแล้วก็บอลไปเข้าทางคือคนที่ สกัดคนที่ไปทำแบบไปเข้าด้านหลังแล้วก็ให้ไกเซโดเนี่ยเสียหลักล้มลงไปแล้วก็เสียบอลอ่ะคือบาเลบาอะไรชื่อประมาณนั้นอ่ะเบอร์20อ่ะ บาเลบาอ่านอย่างนี้บอกผมไม่แน่ใจนะครับผมถ้าผิดขออภัยแล้วกันไปบีบแล้วก็ไปเข้าทางอันซูฟาตินะครับผมก็ ไม่ได้ยิงจังหวะแรกนะไปยิงจังหวะ2แต่ว่ายิงไปก็โรเบิร์ตซานเชส super save ได้อีก เกือบโดนขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเนาะครึ่งแรกเนี่ยเชลซีเฉียวไปเฉียวมาที่จะเสียประตูนะครับแล้วก็ เลสลี่โอโกชุกูเฉียวไปเฉียวมาเกือบโดนใบเหลืองแดงด้วยซ้ำลูกนั้นน่ะ มีอยู่ลูกนึงที่เข้าไปสกัดผมไม่ชัวร์ว่าใครนะ ไปสกัด โดนขาเต็มๆเลยแล้วลงไปนอนเลยน่าจะเป็นเอสซูฟิยานหุบเข้ามาเล่นมั้งจังหวะนั้นน่ะคือมาลุมแย่งอ่ะแล้วแบบ จะพยายามเอาชนะเลสลี่โกชูก็พยายามจะถึงบอลให้เร็วกว่าแต่ว่า คือก็โดนทั้งสกัดโดนตัวนักเตะก่อนนะโดน นักเตะไบรตันก่อนแล้วค่อยมาโดนบอลอะไรประมาณนี้ลูกนั้นน่ะ คืออุโกชุกูเนี่ยโดนไปแล้วใบเหลืองตอนแรกนะครับผมตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ ไม่ ในช่วงครึ่งแรกอ่ะพูดอย่างนี้นะคือโดนใบเหลืองในช่วงประมาณสักใกล้จะจบเกมแล้วจบการแข่งขันในครึ่งแรกอ่ะนะครับผมแต่ว่า คือเขาเล่นเสี่ยงแบบ เกือบโดนอ่ะ จังหวะนั้นอ่ะ คือผมไม่รู้นะกรรมการยังไงแต่วันนี้กรรมการตัดสินกัน ค่อนข้างที่จะแปลกๆพิลึกพิลึกนะครับ วันนี้ล้ำหน้าเยอะอีกแล้วนะครับเยอะเลย สำหรับเชลซีเหมือนเดิมนะครับแต่ไอ้ลูกที่ มีอยู่ลูกนึงที่ผมสงสัยอะแหละแต่ว่าแบบถ้าคือในเมื่อวันนี้ในรอบนี้ขนาดเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะเขาไม่มี VAR นะครับหลุดไปมีจังหวะนึงที่นิโคลาแจ็คสันหลุดไปนะครับผมแล้วก็ ยิงเข้าไปด้วยนะ ในครึ่งหลัง ไม่รู้มันล้ำหน้าหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์แต่ไอ้ลูกท้ายเกมที่ โบย่ารับบอลมา ไม่คูคูเรย่ากับเอมาเซนผมจำไม่ได้แล้วนะครับ รับบอลมาแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าโบย่าลงมาท้ายเกมเลยแล้วก็จังหวะนั้นคนจ่าย ทั้งฝั่งขวาผมไม่ชัวร์มันจะเป็นใครนะคูคูเรย่ามั้งหรือใครนั่นแหละที่จ่ายเบิ้ลมาแล้ว หรือไม่คอนเนอร์กาลาเกอร์คืออยู่ตรงแถวบริเวณนั้นอะฝั่งขวาคือฝั่งขวาเชลซีนะคืออยู่บริเวณแถวนั้นอะ คือจ่ายปุ๊บตอนนั้นนะบอลมันอยู่ในครึ่งสนามเชลซีอยู่ฝั่งเชลซีอยู่ด้วยซ้ำนะครับ แล้วโบย่าหลุดไปเลยครับหลุดเดี่ยวด้วยซ้ำแต่กรรมการบอกล้ำหน้า คือแบบมันต้องเดี๋ยว ถ้าใครไปดู full match ในเว็บไซต์เชลซีน่าจะมีครับไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมนะว่ามันล้ำหรือเปล่าแต่ผมไม่ไปดูแล้วนะครับผมก็ดูสดไปแล้วก็จบก็คือจบมันจะให้อารมณ์คนละอย่างเพราะรู้แล้วว่าชนะนะครับผม มันจะให้อารมณ์คนละอย่างแต่ทีนี้คืออยากจะรู้ว่าเอ้ยมันล้ำหน้าจริงหรือเปล่ามันอยู่ครึ่งสนามเราอยู่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือแบบนักเตะเชลซีแล้วก็ ในบนมานั่งสำรองพวกสตาฟก็เลยคือแบบไม่เห็นด้วยแล้วโปเชติโน่โดนใบเหลืองไปด้วยไปโวยนั่นแหละลูกนั่นแหละนะครับผมไป เกี่ยวข้องกับลูกของโบย่านั่นแหละ ทำให้โดนใบเหลืองไปสำหรับโปเชติโน่นะครับผมนะก็ ในครึ่งแรกอย่างที่บอกนะครับก็อาจจะพูดไปข้ามไปครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกคือไบรตันครองเกมได้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมคือเชลซีเสียบอลง่ายนะครับมีโอกาสโต้กลับแต่ก็ยังไม่ดีพอมีจังหวะล้ำหน้าหลายครั้งในครึ่งแรกนะครับผมแต่ว่า ก็เกือบเสียประตูเชลซีมันเฉียวไปเฉียวมามีโอกาสคือเสียบอลตรงกลางบ่อยมากนะครับผมเลสลี่โกชุกวูอ่ะครึ่งแรกนี่เล่นไม่ได้เรื่องเลยครับคือแบบแย่เลยแต่ผมก็จะไม่ได้ตำหนิอะไรเขานะเพราะว่าเด็กด้วยอะไรด้วยก็แบบ คือไม่ได้จริงๆอ่ะมันแบบจะแบบเขาเหม่อหรือไม่ทันเกมหรืออะไรไม่ทันจังหวะกับเพื่อนอะไรผมไม่รู้นะ และด้วยการยืนกับไกเซโดด้วยมั้งนะครับก็แบบ คือไม่ค่อยเข้าใจว่าตัวเองจะเล่นบทบาทไหนกันแน่อะไรเงี้ยจะรับไม่รับหรือลุกหรืออะไรก็คือสับสนอ่ะแล้ว เวลา เสียท่ากับนักเตะไบรตันแล้วก็เลยเป็นเป้าหมายเวลาเลสลี่โอโกชุกวูครองบอล นักเตะไบรตันจะลุมแย่งทันทีประมาณนี้ลุมเป็นเหมือน ฝูงแร้งฝูงกาตะคุบเหยื่อเลยตะคุบซากสัตว์เยอะๆแบบ กองอยู่เลยอ่ะแบบม้าอย่างนั้นเลยครับ นี่พูดแบบไม่ได้เวอร์วางนะแต่มันจริงครับถ้าใครได้ดูเต็มเกมอ่ะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกนะโอโกชูแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็ถูกตัดออกจากเกมไปเลยนะครับผมก็มีบทบาทนิดเล็กน้อยๆแต่มันถูกแต่เหมือนตัดออกจากเกมไปเลยนะครับผมแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยชัดมากนะครับผมเป็น คนที่ผิดพลาดกับทางโรเบิร์ตซานเชสสองคนเนี้ย พลาด โอ้โหคือ มันโชคดีที่ไม่เสียประตูอ่ะเอาง่ายๆนะครับครึ่งแรก เปิดบอลก็ เปิดเกมอ่ะโรเบิร์ตซานเชสนะเปิดเกมก็ออกข้างอะไรเงี้ยเปิดไปก็ เหมือนไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบเปิดเกมไม่ได้ดีเลยไม่ได้เรื่องเลยแต่ก็มีจังหวะ super save ให้เห็นแค่นั้นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับในช่วงครึ่งแรกภาพโดยรวมแล้วกันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆแฟนเชลซีก็น่าจะ ได้ดูนะถ้าใครไม่ได้ดูนะครับก็อาจจะได้เห็นได้ดูใน full match ในเว็บไซต์ของเชลซีที่น่าจะเอามาลงนะครับผมนะก็ประมาณนี้ ส่วน ข่าวเกี่ยวกับสปอนเซอร์เนี่ยผมแวะนิดนึงนะก็ เรียบร้อยนะ Infinite Athlete นะครับผมก็ได้แล้วเดี๋ยวเกมกับฟูลแลมน่าจะ เห็นนะครับผมเป็น เสื้อเชลซีมีสปอนเซอร์นะครับก็ประกาศวันนี้เลยหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าก็ดูเช็คดูก็ยังไม่ได้ประกาศนะว่าแบบเชลซี กับ Infinite Athlete เป็น คือแบบเป็นสปอนเซอร์ให้กับเชลซีแล้วหน้าอกเสื้ออะไรเงี้ยนะผมมันก็ยังไม่ขึ้นนะ ผมเห็นตามจริงเห็นแมตช์รอบอกว่าจะประกาศวันนี้นะแต่ว่านี่ก็ จะตี 4 ตี 5อยู่แล้วแล้วก็ทางนู้นมันจะ 5 ทุ่มแล้วผมว่าอาจจะเป็นอีกวันหนึ่งอ่ะวันพฤหัสนะครับผมว่านะผมอย่างช้าสุดเลยนะครับผม มาครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังเนี่ย เหมือนเชลซี เหมือนโปเชติโน่ไปเตือนสติไปแบบคล้ายๆแบบไปรวบรวมสติให้นักเตะอยู่แล้วก็มีสมาธิในเกมมากขึ้นนะครับครึ่งหลังเล่นดีขึ้นนะ ดูทรงแบบแต่ก็ยังเสียบอลง่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ แต่มีโอกาสที่แบบมีโอกาสต่อบอลคืนในช่วง10นาทีแรกเล่นดีเหมือนเดิมเลยครับเหมือนคล้ายๆครึ่งแรกนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาได้ประตูครับก็เป็นจังหวะที่ไกเซโดจ่ายให้กับเอียนแมเซนนะครับผม เอียนแมเซนก็เบิ้ลให้โคพาลเมอร์นะครับ โคพาลเมอร์เนี่ย คือกำลังเผชิญหน้ากับแนวรับของทางไบรตันนะครับแต่ว่า เซนส์บอลเขาอะแบบการจ่ายบอล คือจ่ายบอลที่แบบน้ำหนักไม่แรง แล้วก็ไม่เบาอะแต่ว่าเป็นน้ำหนักที่พอไปถึงแจ็คสันเนี่ย มันง้างเท้ายิงได้ง่ายอะนะครับลูกอย่างนั้นอะนะครับผมก็ลูกนี้ก็ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับผมก็โชคดีไปด้วยนะที่ไม่ล้ำนะนึกว่ายิงเข้าล้ำอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมนะก็ ยิงเข้าไปครับยิงด้วยขวาเข้า เสาแรก ซ้ายเข้าเสา ทางซ้ายมือตัวเองนะครับผมนะก็ 1-0 นะครับผมก็โอ้โหเป็นประตูที่แบบปลดล็อกจริงๆนะครับผมแล้วก็ มันควรจะมาเลยนะครับผมก็แบบด้วยสถานการณ์ตอนนั้นคือแบบเราเป็นรองจริงๆครับเป็นรองจริงคือไบรตันวันนี้อาจจะ ฟอร์มไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้เหมือนในลีกอ่ะความเฉียบขาด ความ คล้ายๆแบบความแม่นยำอะไรประมาณนี้วันนี้มิโตมะก็เงียบๆไปอ่ะนะครับผมนะแล้วก็คล้ายๆแบบดวลกับมาร์ค คูคูเรย่าในครึ่งแรกนี่ก็ดวลกันสนุกนะครับผมนะแล้วก็มีเอียนแมสเซนมาพัวพันอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทมากแต่คนที่มีบทบาทของไบรตันก็คือเจาเปโดครับมีโอกาสเยอะนะแต่ว่า ยิงทิ้งยิงขว้างหมดเลยนะครับผมนะก็ยิงข้ามคานไปในครึ่งแรกที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับผมแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยยิง วอลเล่ที่แบบ ไม่มีตัวประกบเขาด้วยนะยิงข้ามคานไปเลยนะครับผมเจาเปโดวันเนี้ยนะครับผมที่บทบาทที่เด่นชัดที่สุดของทางไบรตันนะครับ ส่วนเชลซีของเราเนี่ยพอได้ประตูขึ้นนำนะครับ 1-0 ก็ มีบ้างที่บุกแต่ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าไบรตันบุกเอาแล้วก็มีลูกที่ซอลลี่มาร์ชนะที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับก็ คือเพื่อนเปิดไปเสาไกลแล้วก็หม่งแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสเซฟ นะครับครึ่งหลังเนี่ยเปิดเกมดีขึ้นนะแบบคล้ายๆส่งบอลอะไรแน่นอนกว่าครึ่งแรกเยอะไม่ใช่แบบ ไปส่งบอลถวายพานให้คู่แข่งให้ยิงล่อเป้าอะไรประมาณนี้ไม่เหมือนในครึ่งแรกนะครับผม ก็ยังชั่วหน่อยนะครับครึ่งหลังเนี่ยแบบนักเตะแต่ละคนมันเริ่มมีสมาธิมันเริ่มนิ่งขึ้นแล้วก็ โกโกชุกูไม่เล่นอะไรที่มันเสี่ยงๆที่จะโดนใบเหลืองอีกใบหนึ่งไม่เสี่ยงนะครับผมแล้วก็ เป็นคนเดียวที่โดนใบเหลืองนะครับในเกมนี้นะสำหรับเชลซีนะครับเลสลี่โอโกชุอูนะครับผมที่โดนใบเหลืองไปในเกมนี้คนเดียวนะครับผมนอกนั้นเนี่ยก็เล่นแบบ fair play นะครับผมเชลซีวันนี้ก็แบบ คือไคเซโดวันนี้ครึ่งแรกอะเด่นแต่ครึ่งหลังเนี่ยบทบาทน้อยลงนะครับผมเพราะว่ากลายเป็นว่าบทบาทเนี่ยไปตกกันอยู่ที่ตัวรุกก็คือโคพาลเมอร์อย่างนี้แล้วก็ ทาง นิโคลาแจ็กสันแต่นิโคลาแจ็กสันครึ่งหลังเนี่ยชัดเจนว่าแบบ เหมือนเดินเล่นแล้วแบบเหมือนไม่เอาอ่ะประมาณนี้คือแบบ จังหวะไปกับบอลอะไรเงี้ยครึ่งแรกเนี่ย ไอ้นี่กว่านี้นะครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเละเทะกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่า แต่บอลเลี้ยงก็ไม่ผ่านแต่บอลไปก็ติดนู่นติดนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมมีจังหวะหลุดไปบ้างแต่ว่าก็ทำบอลลั่นแล้วก็ล้มไปอะไรอย่างนี้นะเช่นเดียวมูดิกอ่ะ เขี่ยมาปุ๊บวินาทีแรกเลี้ยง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 ด้วยความเร็วสุดท้ายบอลก็หลุดออกจากเท้าออกหลังนะครับผมก็ปรับกันไปแต่มูดิกเนี่ย ก็คือแบบ โอเคมันยังเล่นแบบก็ยังดีอยู่อะนะผมยังแบบพอรับได้อะไม่ได้แบบว่าแย่นะครับผมก็ยังมีที่ ต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับผมแล้วก็การตัดสินใจอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีลูกนึงที่แบบ โอ้โหไม่น่าให้เปิดเลยแบบเปิดเตะมุมเปิดฟรีคิกเปิดออกหลังไปเลยนะครับผมนะคือได้ฟรีคิกแล้วแบบคล้ายๆแบบขอเบนชิเวลยิงมั้งหรือเปิดเกมเนี้ยเปิดแล้วออกหลังไปเลยนะครับผมนะสำหรับมีไฮโลมูดิก็ ปรับกันไปนะครับผมแล้วก็ คือ โอกาสของไบรตันที่จะตีเสมอก็มีระยะระยะอย่างที่บอกครับก็คืออย่างที่พูดไปตอนแรกก็คือซอลลี่มาร์นะมงแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสเซฟแล้วก็เจาเปโด ยิงเหินข้ามคานไปเองนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เกมทั้งหมดนะครับผมก็เชลซีก็ชนะไป1-0ก็คือเกมโดยรวมก็คือประมาณนี้ครับคือแบบ มันเหนื่อยๆกันนะไม่ได้เล่นแบบสนุกสนานอะไรที่มันแบบดูตื่นเต้นอะไรไม่ครับ แต่มีจังหวะนั่นแหละอย่างที่บอกนะผมก็คือไอ้จังหวะโบย่า แล้วก็ลูกหนึ่งที่แจ็คสันยิงเข้าประตูแล้วนะยิงสวยด้วยนะครับแต่ว่าถูกจับล้ำหน้าพอมาดูภาพช้ามันก็เหมือนจะไม่ล้ำด้วยซ้ำนะก็เหมือนอย่างนั้นจริงๆอ่ะแต่คือมันไม่มี VAR แล้วมันก็ไม่สามารถดูที่แบบกูดูมุมด้านข้างอ่ะมุมที่มันขนานไปกับสนามอ่ะขนานเส้นสนามไปอะไรเงี้ยมุมตรงอ่ะ มุมด้านข้างสนามอ่ะมันก็ไม่เห็นไง มันเป็นกลายเป็นกล้องที่ถ่ายทอดสด มันก็เลยมองยากอะว่าล้ำหรือไม่ล้ำแต่ละลูกนะของเชลซีอ่ะวันนี้ที่ล้ำหน้าไปอ่ะนะครับ ก็โอเคครับจบเกมไปเชลซีก็ชนะไป1-0ผ่านเข้ารอบ4นะรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วก็ที่ผมมาอัดช้าก็คือรอผลการจับฉลากนะครับผมรอบ4รอบ16ทีมสุดท้าย โชคดีนะเชลซีโหจับฉลากดีมากนะครับก็เชลซีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับทีมน่าจะลีก2มั้งหรือลีก1เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะหรือเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ไม่รู้นะผมไม่ชัวร์นะครับผมนะก็ยังไงถ้าผิดพลาดขออภัยแล้วกันนะแต่เจอกับแบล็กเบิร์นนะครับคือผมหวังอะพอเวลาดูการจับฉลากคือแบบขอเลย จะไม่ว่าจะรอบไหนหรือเจอทีม เก่งแค่ไหนคือขอเล่นในบ้านไว้ก่อนเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ไว้ก่อนนะครับ ก็ยังดีครับที่นัดต่อไปรอบ4เนี่ย เล่นในบ้านนะครับผมเจอกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ก็งาน เบาลงจากไบรตันพอสมควรเลยนะครับผมอาจจะดีหน่อยนะครับผมส่วน วันแข่งรู้สึกจะเป็นปลายเดือนเนี่ยไม่ใช่นะปลายเดือนตุลาคมปลายเดือนตุลาคมนะครับผมประมาณสักวันที่30หรือ31อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเวลามันจะปรับแล้วมันน่าจะเป็น7ชั่วโมงแล้วนะตอนนั้นนะครับ นะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ในเพจนะครับผม Chelsea News Update นะก็ไป ติดตามไปกดไลค์ เพจกันได้นะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับผมในเพจ Facebook นะครับประมาณนี้อ่ะไปดูรายชื่อที่โปเชติโน่ส่งมานะครับก็ 4-2-3-1 ครับผู้สามเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะตอนแรกเข้าใจนึกว่าเป็น เปโตรวิชนะครับผมแต่กลายเป็นโรเบิร์ตซานเชสลงนะครับ back four เนี่ยมีชีเวลโควิลดีซาซี่แล้วก็มาร์คคูคูเรย่านะครับกองกลางมีเลสลี่โคชุกูไมเซสไกเซโด3แนวรุกครับมูดิกพอลเมอร์แล้วก็เอียนแมสเซนหน้าเป้าเป็นนิโคลาแจ็กสันสำรองนะครับก็เอาลาฮีมสเตอร์ลิงลงมาแทนมูดิกนะครับผมเอนโซลงมาแทนโคพาลเมอร์แล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมาแทนเอียนแมสเซน แล้วก็อาร์มันโดโบย่าลงมาแทนนิโคลาแจ็กสันนะครับโบย่านี่มีประโยชน์ตรงที่ว่าไปเล่นมุมธงกับเอนโซนะครับผมนะในช่วงท้ายเกมนะครับก็ประมาณนี้ สถิตินะครับเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เอามานะครับผม สถิตินะครับผมเชลซีครองบอลไป 39% เองอะนะครับผมครองบอลน้อยเห็นไหมอย่างที่บอกครับก็คือส่วนใหญ่อะไบรตันคุมเกมครับคุมในเกมแบบครองบอลเยอะกว่าแต่ว่า จังหวะสุดท้ายหรือในพื้นที่สุดท้ายเขาก็พลาดเองอะไรเองแบบหมูหกไปเองนะครับผมก็ทำได้ไม่ดีพอประมาณนั้นนะครับ ยิงไปเนี่ย ผมไม่ชัวร์แล้วมันนับยังไงนะครับผมแต่ว่า ยิงไปทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ครับผม ยิงไปทั้งหมด9ครั้งเองอะนะครับผมส่วนไบรตัน13ครั้งเลยนะครับ วันนี้เป็นรู้สึกเป็นครั้งแรกเลยนะที่เชลซีครองบอลน้อยนะครับผมเตะมุมก็น้อยกว่าเขาด้วยนะเพราะว่าเตะมุมไป5ครั้งไบรตันนี่8เลยนะครับ แล้วก็การส่งสำเร็จเนี่ยไบรตันก็เยอะกว่านะครับ 87% เนี่ยเชลซี77เองนะครับ รู้สึกว่าโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ย4ครั้ง จาก9ครั้งนะครับ ก็ประมาณไม่ถึง 50% นะก็ประมาณสัก 40% นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะเสียวันนี้เนี่ยโอ้โหไบรตัน คือ โดนฟาวไป17ครั้งเลยนะเชลซีไป5นะครับ ใบเหลืองใบเดียวนะอย่างที่บอกก็คือเลสลี่โคชูบูนะโดน ในช่วงครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ก็วันนี้เซฟเน่งๆไป2ครั้งอ่ะสำหรับโรเบิร์ตซานเชสก็คือลูกยิงของฟาติกับ ลูกยิงของลูกโมงของซอลลี่มาร์ชนะครับคือเน่งๆเลยอ่ะที่แบบได้เซฟแบบจริงๆอ่ะ ส่วน ลูกอันซูฟาติด้วยนะครับผมลูกอันซูฟาติก็แบบ หลุดไปแล้วเซฟอ่ะ ลูกอันซูฟาติที่ยิงเซฟติดเซฟแล้วก็ลูกโมงของซอลลี่มาร์ชนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลในเกมนี้นะครับผมถ้าตกหล่นยังไงขออภัยแล้วกันก็ไปติดตามดูใน full match ของเว็บไซต์เชลซีก็ได้นะครับผมนะถ้าตกหล่นเนี่ยขออภัยแล้วกันแต่ว่าผมอยากจะให้มาคอมเมนต์ก็คือเรื่องของโบย่านั่นแหละนะครับผมก็ล้ำหน้าหรือเปล่าในนี้นะครับผมก็ไปดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ ใน เกม full match นะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับก็กำลังจะถึง500 sub นะครับผมก็ขอ คนละไม้คนละมือด้วยนะครับสำหรับแฟนเชลซีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ ในช่วง AfterTheMatch เกมที่เชลซีนะครับในศึก CarabaoCup รอบ3นะที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป1-0ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับก็ ก่อนเกมกับฟูลแลมนะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเชลซีเล่นวันจันทร์ไงก็อาจจะไม่วันเสาร์ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงละกันครับผมสำหรับวันนี้ก็โอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ